เฮ็ดเป็นบ่ จับก้น พลิก พลิกไม้ พลิกไม้ ไม้ก็จุ่มลงอีกฝั่งหนึ่งเหมือน สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรนะจ๊ะ มื้อนี้เนาะ กำลังเก็บแหนแดงนะคะ แปลงนี้เนาะ อันนี้เก็บเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ แล้วก็อีกประมาณ 2-3 มื้อก็สิเก็บแปลงนั้นนะคะ ปล่อยไปเนาะ อันนี้ก็มีออเดอร์นะคะ มื้ออื่นเนาะ 50 โลนะคะ เดี๋ยวจะส่งนะคะ โอเคค่ะ นี่จะจัดส่งชุดนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ให้ลูกสาวมาตักซอย วิธีตักโดยที่บ่ต้องลงแปลงแหนแดง โอเคค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เบนแหนแดงอุดรไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำภารกิจของเบนต่อเนาะ นี่นะคะ เก็บสดๆใหม่ๆ ส่งพรุ่งนี้นะคะ รอบของวันพฤหัสนะคะ อ่ะ จับก้นมัน สั่นละลูก ให้น้องกุ้งมาช่วยค่ะ ให้น้องกุ้งมาช่วยตักวันนี้ โอเคค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย